สวัสดีครับช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจในช่วงนี้นะครับ มาพบกับเสหนุ่ยพันเอกดร.อรรถสิทธิ์ หัตถีธรรมนะครับจะมาคุยกับเราเรื่องของ ตัวตนของมาร์คซักเคอร์เบิร์ก เสหนุ่ยเปรียบเทียบนะครับว่าเขาคือโทนี่สตาร์คนะ
อืม
2025 เลยนะหลายคน
ครับพี่
รู้จักดีอยู่แล้วว่าโทนี่สตาร์คคือใครแต่ว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กทำไมถึงเป็นโทนี่สตาร์คไปฟังเสหนุ่ยครับสวัสดีครับเสหนุ่ย
สวัสดีครับพี่จิระ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ เป็นยังไงฮะโทนี่สตาร์คมาเปรียบเทียบกับมาร์คซักเคอร์เบิร์ก
ก็ คือมันมีใน มีข่าวอันหนึ่งนะฮะ ก็พูดถึงคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันเมื่อสักสองครั้งก่อนเกี่ยวกับ ตัว Data Center ที่มีชื่อเหมือนเทพเจ้าของกรีก นะฮะ คราวนี้ ไอ้เนื้อหาที่เขามาพูดที่ผมดูมาเนี่ยนะฮะเขาก็พูดว่า มันมี keyword คือ นิสัยไม่ใช่นิสัยวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่และน่าขนลุกนะฮะ ที่สุดจากมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะฮะ เขาไม่ได้ต้องการสร้าง AI ที่ฉลาดที่สุด แต่เขาต้องการสร้าง Super Intelligence ส่วนบุคคลนะฮะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ personal super intelligence นะครับ ก็เลย เนี่ยคือสร้างให้กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้เลยผมก็เลยแล้วมันมีพูดถึงเกริ่นถึงคำว่า Jarvis นะฮะ Jarvis นี่คือเป็นเหมือนเป็น AI ที่โทนี่สตาร์คใช้ในเรื่อง Iron Man นะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ดูว่าโอ้โหหนัง Iron Man มันดูล้ำยุคแต่ในความเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้นั่นคือ เหมือนวิสัยทัศน์ของมาร์คซักเกอร์เบิร์กแล้ว
อืม
นะเขาต้องการให้ คนทุกคนเนี่ยมีAI ส่วนตัวซึ่ง เรียกว่า personal super intelligence เนี่ย คล้ายๆเหมือนทุกคนเนี่ยจะมีจาวิสส่วนตัวไม่ได้จำกัดลิขสิทธิ์อยู่ แค่โทนี่สตาร์กแล้วผมก็เลยเอ้ย เรื่องนี้มันน่าสนใจนะฮะก็เลยอยากจะเอามาเล่า
ครับ
ให้ท่านผู้ฟังนะฮะมาแชร์กับพี่จิระในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
นี่คือที่มาที่ไปครับพี่จิระ
เรียกว่าจากภาพยนตร์ Iron Man ที่ฮิตเมื่อ
อ่า
น่าจะหลายสิบปีก่อนหน้านี้นะฮะ
ฮะ
ไม่ต่ำกว่า20 ปีนะฮะ
ครับ
ก็กลายมาเป็นเรื่องจริง นะก็อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ว่าสานฝัน
อืม ใช่
สานจินตนาการให้เป็นเรื่องจริงได้แต่ว่าใครจะทำได้เนี่ย
อืม
ถ้าไม่ใช่มาร์คซักเคอร์เบิร์กหรือเปล่า
อืม ก็ตอนนี้มาร์คซักเบิร์กคือผมมองเรื่องนี้ครับพี่ผมมอง ว่าใครจะทำอะไรได้ยังไงเนี่ย อันดับแรกคือเฮ้ย think big แค่ไหน
อืม
นะไอการ think big ของแต่ละ big tech เนี่ยมันจะนำไปสู่การสร้างอะไรใหม่ๆนะฮะ
ครับ
คราวนี้ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก think ไปให้ทุกคนเป็นโทนี่สตาร์ค มี super AI intelligence ส่วนตัว มันก็เป็นการ think big ที่ดูโอ้โหแบบ ล้ำหน้าทุกค่ายเลยแต่ในความเป็นจริง มันจะไปได้ถึงแค่ไหน นะฮะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ คราวนี้ <coughs> นะฮะ ก็เข้าสู่เนื้อหาผมก็วิเคราะห์ต่อก็คือจากไอ้สิ่งที่เกริ่นนำเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ลองมาวิเคราะห์นะฮะ ก็มาดูว่าเอ้ยมันน่าจะมีอะไรต่อไปยังไงนะครับ คือพูดง่ายๆ ไอ้ตัว Super Intelligence AI เนี่ย มันหรือว่าถ้าเกิดเป็นในหนังเรื่อง Iron Man เนี่ยมันก็คือ Jarvis ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ของเล่นของโทนี่สตาร์กอีกต่อไปแล้ว มันจะกลายเป็นสิ่งของที่มี อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ
อืม
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า เวลาเรา จะ คุยกับ AI หรืออะไรเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือถือใช่ไหมฮะพี่จิระต้องผ่านหน้าจอ
ครับครับ
แล้วก็หรือไม่ก็หน้าคอมแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปอะไรก็ว่าไปแต่ว่า ของ Meta เนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เขาก็ออก product ออกมาก็คือไอ้ตัวแว่นที่ใช้แบรนด์ของ Ray-Ban เนี่ย เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยไอ้ตัว Jarvis หรือว่า Super AI Super Intelligence เนี่ยมันอาจจะทำงานผ่านไอ้แว่นตาตัวเนี้ยคือพูดง่ายๆมันจะไม่จำกัดอยู่แค่มือถือ
ครับ
มันจะไม่จำกัดอยู่แค่ หน้าคอมต่อไปมันจะไปเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่ อยู่ติดกับร่างกายของเราตลอดนะฮะ อย่างว่าเมื่อคืนนี้ผมดูหนังใน Netflix ครับพี่จิระเรื่อง
ครับ
คนทะลุโลกนะฮะที่มันเคยสร้างมาเมื่อประมาณสัก10 ปีเรื่อง Total Recall อ่ะนะฮะ
อ๋อ
ต่อไปโทรศัพท์ก็จะอยู่ในมือแล้วไปฝังชิปอยู่ในเนี้ยนะฮะไม่ต้องมี
อืม
การที่เราจะ interact อะไรอาจจะผ่าน มือถือที่ฝังชิปอยู่ในมือหรือว่าตัวแว่นตาที่เป็น Ray-Ban เนี่ยมองไปที่ไหนก็คุยเหมือนว่าไอ้ตัวนี้เป็น AI Super Intelligence เป็นเหมือนเป็น interface ที่ติดต่อไอ้เครื่องมือตัวนี้นี่คือสิ่งที่ผมว่าตอนนี้ Meta หรือว่า Mark Zuckerberg เนี่ยเขาน่าจะจินตนาการในลักษณะนี้นะครับ แล้วมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าอนาคตของ AI เนี่ยไม่ใช่การแย่งงานมนุษย์ นะฮะ
อืม
แต่คือการให้มนุษย์ทุกคนมี Super Intelligence ส่วนตัว นะอันนี้อาจจะพูดซ้ำนิดนึงก็คืออุปกรณ์หลักก็คือ Smart Glasses นะฮะตามที่บอกไป
ครับ
เห็นคือ ความแนวความคิดคือเห็นในสิ่งที่คุณเห็นได้ยินในสิ่งที่คุณอยากได้ยิน อยู่กับคุณตลอดทั้งวันนะฮะแต่คงไม่ถึงขั้นใส่ Ray-Ban ตอนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับนี่มันก็คือสะท้อนให้เห็นเป็นคำพูดแค่สั้นๆแค่ประโยคสั้นๆแต่มันสะท้อนสิ่งที่โหอลังการงานสร้างมากเลยนะฮะในความเป็นจริง
อืม ครับ อา
เป้าหมายคือให้ AI เป็นผู้ช่วยส่วนตัวตลอดชีวิตพี่จิระดู keyword แต่ละ keyword มัน ดูแบบอลังการมากเลยนะผู้ช่วยส่วนตัวตลอดชีวิตที่รู้จักคุณดีกว่าที่คุณรู้จักตัวเองนะเหมือนจาวิสใน Iron Man นะแนวคิดนี้อาจจะแตกต่างจากคู่แข่งที่เน้น AI เป็นแชทบอทนะเป็นระบบคลาวด์ นะเพราะ Meta ต้องการให้ AI อยู่ในชีวิต ของเราทุกวินาทีนะฮะ คราวนี้ มันก็ มีสองด้านฮะพี่ละที่จะเกิดขึ้นด้านดีก็คือ ทุกคนมีผู้ช่วยอัจฉริยะนะใส่แว่น Ray-Ban แว่นสายตาไปอยากเห็นอะไรก็เห็นอยาก ได้ยินอะไรก็ได้ยินนะฮะก็คือมันก็จะทำให้ ในเรื่องการทำงานก็ productivity ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ สามารถสร้างสรรค์ระดับโลกได้จากบ้านลดช่องว่างความรู้อย่างผมเนี่ย ผมมีไอเดียดีๆมีความ create สมมุตินะพี่นะ
ครับ
ผมคิดอะไรเนี่ยผมก็คุยผ่านไอตัวแว่นหรืออุปกรณ์อะไรที่เป็น wearable เนี่ย ผมก็สามารถสร้างคอนเทนต์นู่นนี่นั่นได้เยอะแยะไปหมดนะ
อืม
นี่อันนี้คือเราจินตนาการนะเราจินตนาการตามที่ keyword ที่ มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาพูดนะแล้วที่สำคัญมันมี keyword หนึ่งครับพี่จิระ ก็คือ
ครับ
AI Companion Economy โอ้โหมันเป็นคำศัพท์ที่ดูเท่มากเลยคือเพราะตอนนี้เราเริ่มได้ยินคำว่า AI agent บ่อยมากแล้ว
อืม
แล้วตัว ChatGPT หรือว่า Chatbot ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เริ่มมีพฤติกรรมเป็น AI agent คือเข้ามาช่วยเรามากขึ้นนะแต่คราวนี้ไอ้คำนี้มันล้ำไปอีกเป็น AI Companion Economy พูดง่ายคือมาเป็นเพื่อนคู่คิดที่อยู่ สนิทชิดเชื้อกับเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ 24 by 7 by 24 อะไรประมาณนั้น นะที่ทุกคนสามารถทำธุรกิจหรือว่าสร้างแบรนด์ได้ด้วยตนเองนะนี่คือด้านบวกภาพด้านบวกนะซึ่ง ถ้าเกิดมันเป็นไปที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กต้องการมันจะเกิดภาพพวกนี้ขึ้นมานะแต่อย่างไรก็ตามมันมีด้านที่เป็นเงามืดด้วยครับพี่จิระนะ
ครับ อา
dark side นะก็คือ
อา
ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย เราทำอะไรคุยอะไรเนี่ยมันจะถูกเก็บ ไปในเซิร์ฟเวอร์หรือว่า Data Farm Data Center สองอันที่เป็นที่มีชื่อเหมือนเทพเจ้ากรีกอ่ะ คือชีวิตเราเนี่ยแทบจะไม่มีความเป็น personal เลยนะทุกอย่าง Digital Footprint แล้วถูกเก็บไปหมด นะ ก็คือเพราะว่าเราสวมไอ้เครื่องมือพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะข้อมูลเราจะกลายเป็น อยู่ในมือของ มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะนี่คือเรื่องที่เป็น dark side นะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าโอ้โหมันกลายเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่มากเนี่ยมันจะเหมือนว่า ต่อไปเนี่ย Meta เนี่ยอาจจะกลายเป็นบริษัทมหาอำนาจ นะแต่ก่อนก็คือประเทศมหาอำนาจใช่ไหมครับพี่สหรัฐรัสเซียจีน ต่อไปจะมีบริษัทมหาอำนาจเพราะว่า เข้าไปควบคุมทุกมิติในชีวิตคนเนี่ยอันนี้มันก็เป็นความเสี่ยงนะที่เป็นด้านมืดที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้เหมือนในหนังฮอลลีวูดที่ AI ปฏิวัติคนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะทุกอย่างนี่เป็นไปได้หมดอะไรที่อยู่ในฮอลลีวูดเนี่ย มันเป็นไปได้หมดนะครับอันนี้พี่จิระมีคอมเมนต์อะไรไหมฮะก่อนไปต่อ
ก็ถ้าพูดถึงโทนี่สตาร์กเนี่ยทุกคนก็จะมองว่าเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็นตัวเอกตัวดีใช่ไหม
อืม
แต่ว่าถ้าพูดถึงมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ย
ใช่
อาจจะยัง question อยู่ว่า <laughs> ทำไม่ได้ทำเพื่อชาวโลกเปล่า ทำเพื่อFacebook
อ่า
ของตัวเองทำเพื่อ Meta บริษัทตัวเองแล้วก็ทำเพื่อฐานะตัวเองหรือเปล่าตรงนี้
อืมฮะ
คิดว่า ซักเคอร์เบิร์กเนี่ย อาจจะต้องเอาวิสัยทัศน์มา ก่อให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ต่อมนุษย์เนี่ยมากกว่านี้ถึงจะ
ครับ
กลายเป็นโทนี่สตาร์กได้นะ
ใช่ใช่นะฮะก็คือมันต้องคือในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย
ไม่ได้กลายเป็นธานอส
ก็อาจจะเป็นได้นะก็คือจริงๆทุกอย่างก็คือตามที่พี่จิราพูดแน่นอน Meta ทำก็ต้องหวังผลธุรกิจในเรื่องปกติละ
ครับ
แต่ว่ามันจะมียังไงให้มัน win-win มากที่สุดใช่ไหมฮะพี่จิระนะฮะ
อืม ใช่
คือจะเป็น pure โทนี่สตาร์กนี่ก็ไม่รู้จะทำธุรกิจไปทำไมเพราะฉะนั้นมันก็ อาจจะต้องเฮ้ย win-win มากที่สุดแล้วก็สังคมผู้คนได้ประโยชน์ แล้วก็จะบริหารความเสี่ยงที่เป็นเรื่องเงามืดเนี่ย
ครับ
ได้ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่า จัดการไม่ได้นะมันอาจจะเกิดธานอสขึ้นมาใช่ไหมฮะพี่จิระ
ใช่
ตอนนั้น
ใช่
ไอ้นั้นอัญมณีเจ็ดสีอ่ะ <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้ เรามาพูดถึง ในโลกของการแข่งขันครับพี่ เพราะว่า Meta เนี่ยก็คืออันนี้ก็เหมือนเป็น service ที่อลังการงานสร้าง แน่นอนมันก็จะทำให้เกิดการแข่งขันของ Big Tech นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้บริโภค คราวนี้มาดูกันว่าเฮ้ยตอนนี้ ในสนามรบของการแข่งขันของบริษัท Big Tech เนี่ย มีอะไรบ้างให้เพื่อให้เห็นภาพนะก็ Meta ก็เน้น wearable AI นะก็คือใส่แว่น
อืม
Ray-Ban ที่เขาทำนะแล้วก็มี Social Integration นะผูกทุกคนทุกการสนทนานะเข้ากับ AI นะ Apple ก็ทำเหมือนกันแต่ว่า Apple เนี่ยเน้นความเป็น privacy มากกว่า นะเหมือนโฆษณาของเขาใช่ไหมพี่จิระที่มันมีโฆษณาที่เหมือนดูมือถือแล้วมีไอ้นกบินมาคอยเฝ้าดูนะนั่นคือ ของ Apple เนี่ยก็เน้น privacy นะฮะ มี AI Glass ไอตัวที่ทำแต่ดูแล้ว ตอนนี้ก็เงียบไปเพราะในความเป็นจริงมันใหญ่เกินนะ มันเทอะทะเกินจะใส่ไปเดินในถนนนี่มันก็คงจะ ไม่ค่อย work อ่ะนะฮะ ก็คือเน้นกลุ่มพรีเมียมรักษาภาพลักษณ์ปลอดภัยจากการถูกติดตาม Google เน้น Search AI Cloud AI สร้างระบบที่รู้ทุกคำตอบของมนุษย์นะฮะ Microsoft เน้น Productivity AI อย่างเช่น Copilot นะสำหรับองค์กรธุรกิจ Amazon เน้น AI Commerce นะ IoT เขาเรียกอะไรนะ Alexa Everywhere นะฮะ แล้วก็ การแข่งขัน AI ที่ฉลาดที่สุดสู่การแข่งขัน AI ที่รู้จักคุณมากที่สุดนี่มันเป็น keyword ที่สะท้อนให้เห็นอนาคตนะก็คือทุกคนพยายามสร้าง AI ที่รู้จักคุณมากที่สุดเหมือนกับไอตัว Copilot ใช่ไหมครับพี่จิระแต่ก่อนเราต้องเฮ้ยต้องเปิด Excel เราต้องเปิด Excel เราต้องเปิดWord เราต้องเปิด ไอตัวอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็คือเราคุยผ่าน Copilot อย่างเดียวนะว่าเอ้ยฉันต้องการอย่างนี้อย่างนั้นเดี๋ยวมันไปจัดการทำงานหลังบ้านของมันเองนะก็คือ มันก็คือเน้นไปสู่ AI ที่รู้จักลูกค้ารู้จักคุณมากที่สุดนะฮะ ใครถือข้อมูลเชิงลึกของผู้ใช้มากกว่าจะได้เปรียบมหาศาลในด้านเศรษฐกิจ และการชี้นำพฤติกรรมซึ่งดูจากการแข่งขันเนี่ยนะดูแนวโน้มแล้วก็คือ มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะซึ่งจะทำตัวเป็นโทนี่สตาร์กเนี่ยน่าจะได้เปรียบเพราะว่าอะไรที่มันติดอยู่กับตัวคนน่ะนะฮะ มันย่อมที่จะ ดูดข้อมูลจากคนได้มากกว่านะไม่ว่าจะเป็นแว่นหรือว่ามือถือหรืออะไรที่ฝังอยู่ในร่างกายนะฮะ โอกาสกันนี้มาพูดถึงเรื่องโอกาสครับพี่จิระโอกาสและผลกระทบต่อคนและธุรกิจนะครับ คนทั่วไปเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดมี product ตัวนี้ออกมานะเพราะว่า เรา ชีวิตของเราเนี่ยแทบจะ24 ชั่วโมงเราผูกติดอยู่กับ Facebook Meta อยู่แล้วคนส่วนใหญ่นะฮะก็โอกาสในเรื่องการทำงานก็ให้การทำงานเร็วขึ้นตัดสินใจดีขึ้นสร้างรายได้หลายช่องทางนะฮะแต่ความเสี่ยงก็คือความสูญเสียความสามารถคิดเองนะอันนี้พี่จิระรู้สึกไหมฮะเวลาใช้ ChatGPT เยอะๆเนี่ย มันทำให้เราเริ่มคิดอะไรไม่ออกแล้ว
คือเราอาจจะคิดน้อยลง
รู้สึก อาใช่
ผมว่าเราต้องฝึกคิดไปพร้อมกับเขาด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็ตรวจสอบความคิดเขาด้วย
ครับ
ไม่งั้นเราจะกลายเป็นว่า
อา
เหมือนเครื่องคิดเลขอะถึงจุดหนึ่งเราก็ไม่ได้คิดคำนวณด้วยตัวเองแล้ว กดเอาแล้วก็รู้คำตอบ
ใช่
ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ
ใช่ ครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะผมว่า
อา
มันอาจจะเป็นอันตรายเหมือนกันนะเพราะว่าคือสมองถ้าเกิดเราไม่ใช้สมองเนี่ยคือ พูดในเรื่องศาสตร์ทางด้านสมอง Neuroscience เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่คิดเองไม่อะไรเองเนี่ยการเชื่อมโยงของเซลล์มันก็จะด้อยลง
ครับ ครับ
การ connect ของไซเขาเรียกอะไร synapse ที่เป็นเซลล์ประสาทเนี่ยมันก็จะ connect น้อยลงเราก็จะโง่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เหมือนกับที่เขาบอกว่านะสมองที่ ใหม่มากเลยเนี่ยคือเป็นสมองที่ไม่มีราคาแต่สมองที่เก่ามากคือสมองที่ใช้แล้วมันเชื่อมโยงเซลล์ประสาทเนี่ยนะ
ครับ อา ครับ
คือพูดในเชิง
แต่
ครับ
ผมเปรียบเทียบในเชิงการใช้ความคิดเนี้ยมองไปในอดีตนะครับ คนยุคหินอาจจะบอกว่าพวกเราโง่ก็ได้
ครับ
จะ
อืม
กินหมูกินวัวตัวหนึ่ง อยู่ไม่ต้องคิดหรอกว่าจะวางแผนออกไปล่ายังไงจะไปสู้
อืม
ในสมรภูมิ ทุ่งหญ้ายังไงนะคุณไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเขาอาจจะมองว่าเราโง่ก็ได้นะใช่ไหม
ครับ
เพราะว่านี่มันอาจจะหรือว่ามันอาจจะต้องเป็น
ใช่ <clears throat>
พัฒนาการของมนุษย์ที่ต้องพัฒนาไปแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็ใช้สมอง
อืม
ไปสร้างประโยชน์ในส่วนอื่นๆแทนเป็นไปได้ไหม
อาใช่ใช่ครับพี่
แค่นี้นะจุดไฟในสมัยก่อนเนี่ยต้องเอาหินมาไปเลือกหินมาจุดๆๆๆนะอันนี้ไม่ต้องอะนะครับกดสวิตช์เปิดได้เลยอย่างเงี้ยเขาอาจจะบอกว่าโอ๊ยมนุษย์สมัยนี้โง่ก็ได้คนสมัยหินนะ
ใช่ อืม ใช่ๆครับ น่าจะเป็นอย่างงั้นครับ
อา
อาผมขออนุญาตไปต่อนะครับพี่
ใช่ครับ
คราวนี้ ตะกี้คนทั่วไปใช่ไหมครับคราวนี้เรามาพูดเรื่องธุรกิจ SME บ้างนะครับโอกาสของ SME ก็คือตอนเนี้ย ใช้ในการทำการตลาดการบริการลูกค้าสร้างคอนเทนต์หรือว่าคิดคำนวณอะไรโอ้โฮมีมากมายมหาศาลซึ่งทุกคนในยุคเนี้ยรู้ดีอยู่แล้วผมว่าตอนนี้มีน้อยมากเลยที่ไม่รู้จัก ChatGPT นะแทบทุกคนต้องใช้ ChatGPT นะแล้วช่วงนี้มันเอ๋อบ่อยครับนะพี่จิระ
ครับ
ได้นะหรือว่าพี่จิระใช้ Gemini ใช่ไหมครับ
ใช้ Gemini
ครับของผมก็ผมใช้ไอ้ ChatGPT มานานผมก็เลยยังติดกับมันอยู่ ซึ่งช่วงเนี้ยเอ๋อบ่อยมากเลยนะครับถามอย่างไปตอบอีกอย่าง แล้วผมก็เลย
อืม
บอกว่าเฮ้ยคุณผมถามอย่างงี้คุณตอบอะไรมาเนี่ยคุณเลอะเทอะแล้วมารีบขอโทษผมใหญ่
อืม
<laughs> นะนี่ก็คือ
ขอโทษแล้วคืนตังค์คืนตังค์ไหมครับ
ครับ อะไรนะครับ
ขอโทษแล้วคืนตังค์ไหมครับ
ไม่คืนนะพี่มันก็เก็บเท่าเดิมแหละ <laughs> ฮะ โอเคนะฮะต่อนะฮะก็คือ ความเสี่ยงก็คือพึ่งพาแพลตฟอร์มเดียวมากเกินไปถ้าขึ้นราคาเปลี่ยนนโยบายธุรกิจอาจสะดุด แต่ช่วงนี้ก็เราจะเห็นว่า ผลิตภัณฑ์ AI มันทยอยออกมามันก็มีทางเลือกให้เรานะ ก็ทำให้เราสามารถเปลี่ยนไปใช้อันอื่นได้ก็อาจจะปรับตัวนิดนึงนะครับ อย่างผมก็ลองก็ไปใช้ Gemini ลองก็ไปใช้ไอ้ Notebook LM ที่สร้างพอดแคสต์ได้สร้าง Mind Map ได้นะก็ลองไปใช้อยู่นะฮะ อันนี้ก็คือธุรกิจขนาดเล็กนะฮะแล้วก็มีความเสี่ยงตามที่บอกไปคราวนี้มาดูธุรกิจขนาดใหญ่มั่งครับนะฮะโอกาสคือปรับระบบและบริการให้ personalize และลึกกว่าเดิมนะฮะอันนี้ก็ปรับได้นะใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าแบบ real time นะครับ ความเสี่ยงนะฮะ Big Tech อาจลงมาแข่งโดยตรงและใช้ข้อมูลมหาศาลชิงส่วนแบ่งการตลาดคือพูดง่ายๆ ฉันมีเครื่องมือ AI ที่เจ๋งฉันก็สร้าง Product ขึ้นมาเองเลย ไอ้บริษัทที่เคยทำ Service อะไรอยู่เนี่ยก็อาจจะย่ำแย่นะเพราะว่าไอ้ตัว Big Tech มาทำตัวเป็นคู่แข่ง นะ เอาใช้ความได้เปรียบทางด้านเทคโนโลยีมาสร้าง Product มาแข่งในตลาดนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นโอกาสและผลกระทบที่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็มุมมองในอนาคตครับพี่จิระนะฮะ โลกกำลังเข้าสู่ยุค AI Companion Economy นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะก้าวข้ามคำว่า AI Agent และ AI Agent นี่จะเป็น Baby ละ ต่อไปมันจะกลายเป็น
อืม
AI Companion Economy เหมือนในแต่ก่อนนี้โฆษณาธนาคารกรุงเทพนะฮะเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กายใช่ไหมฮะพี่จิระ
อ่า
นะ ต่อไปเนี่ยมันจะเป็น AI Companion Economy นะฮะ ที่ผู้ช่วยส่วนตัวจะกลายเป็นเสมือนสมาร์ทโฟนยุคใหม่นะฮะเราจะมี AI ประจำตัวทุกคนจะมี Jarvis หมดนะถ้าเกิดจ่ายตังค์ให้กับมาร์คซักเกอร์เบิร์ก โทนี่ สตาร์ค
อืม
<laughs> ที่ทำให้คนธรรมดาก็สามารถสร้าง Impact ระดับโลกได้นะฮะ
ครับ
แต่พลังที่ยิ่งใหญ่นะฮะก็มาพร้อมกับความเสี่ยงสูงอันนี้ ไม่แน่ใจว่ามาจากหนังเรื่อง Spider-Man ใช่ไหมนะ
อ่า
และความเสี่ยงนี้ไม่ได้มาจาก AI เองแต่มาจากคนที่ควบคุม AI ที่เราพูดตอนแรกก็คือ คนที่เป็นเจ้าของระบบก็คือมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยไม่รู้มันจะมีความเสี่ยงอะไรนะฮะ โอเคนะก็ผมขอสรุปสั้นๆครับพี่นะถ้าคุณมี
ครับ
Super Intelligence เป็นของตัวเองนะ คุณจะใช้มันสร้างอะไรนะหรือคุณจะรอให้มันบอกว่าคุณควรทำอะไรอันนี้เป็นประโยคสั้นๆแต่แฝงความหมายลึกซึ้งนะฮะคือถ้าเกิดเราให้มันทำอะไรทุกอย่างเราอาจจะโง่โง่ขึ้นทุกวันก็ได้นะฮะ ก็ขอสรุปประมาณนี้ครับพี่จิราครับ
ครับ ก็นอกจากโทนี่สตาร์กจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วนะฮะ เรายังมีซูเปอร์แมนแบทแมนสไปเดอร์แมนนะฮะ
อืม ใช่
กัปตันอเมริกาใช่ไหมฮักนะฮะหรือว่าอีกหลายๆคนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐีคนอื่นไม่ต้องกลัวครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ครับ ครับ
เจฟเบซอสแห่ง Amazon ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตแห่ง Microsoft หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าย Gemini ค่ายX นะฮะ อย่าง
ครับ
ใครอ่ะ ของอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ต้องห่วงทุกคนก็มีโอกาสที่จะเป็น ฮีโร่แมนได้ทั้งนั้นนะแต่ว่าถ้าทำโทษให้กับชาวโลก
ครับ
คุณก็จะกลายเป็น
ครับ
อะไรธานอสนะกลายเป็นตัวร้ายในหนังได้เหมือนกันนะต้อง
ครับ แต่ดูทรงแล้ว Elon Musk เนี่ยวันดีคืนดีอาจจะแปลงร่างเป็น Thanos ได้นะพี่
ครับ ก็ต้องเตือนสติซูเปอร์ฮีโร่ในโลกเทคโนโลยีเหล่านี้นะว่าทำเพื่อประโยชน์ชาวโลกคุณจะได้รับการสรรเสริญมากกว่านะครับ
ฮะ ครับ ใช่
ครับวันนี้ขอบคุณดร.หนุ่ยนะฮะพันเอก
ๆครับผม
ดร.อรรถสิทธิ์ อติธรรมที่มาแชร์เรื่องนี้กันนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่จิระสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ